Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี สิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้แหละครับแล้วก็เรียนเชิญคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้ย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดและจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญเลยนะครับในช่วงแรกของรายการ Money Plus ในวันนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม นะครับขอแสดงความยินดีกับทางบลจ.กสิกรไทยด้วยนะครับโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลงนามในสัญญาแต่งตั้งให้บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยหรือบลจ.กสิกรไทยเป็นผู้บริหารกองทุนส่วนบุคคลประเภทกองทุนตราสารหนี้เพิ่มอีกสองกองทุนหลังจากได้มอบความไว้วางใจให้บริหารกองทุนส่วนบุคคลประเภทกองทุนผสมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคุณเกษตรชัยวันเพ็ญรองกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยร่วมในพิธีลงนามสัญญาณอาคารจามจุรีสี่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนอกจากนั้นครับทางกลุ่มบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนได้ลงนามในสัญญาแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยหรือบลจ.กสิกรไทยเป็นบริษัทจัดการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยภายในงานก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมพรหานพานิชรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนและคุณเกษตรชัยวันเพ็ญ รองกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยได้ร่วมในพิธีมอบสัญญาณโรงพยาบาล World Medical Center เมื่อเร็วๆนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางบลจ.กสิกรไทยนะครับนอกจากนั้นบลจ.กสิกรไทยก็ยังคว้ารางวัลบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนยอดเยี่ยมในงาน Set Award ประจำปี สองพันสิบหก ด้วยโดยคุณวศินทร์ วณิชวรนันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยรับรางวัลบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนยอดเยี่ยมจากดร.ชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในงาน Set Award สองพันสิบหก ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทการเงินธนาคารนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับทางบลจ.กสิกรไทยด้วยเนื่องในโอกาสคว้ารางวัลนี้บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนยอดเยี่ยมในงาน Set Award ประจำปี สองพันสิบหก นะครับส่วนช่วงแรกครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปติดตามดูหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับผลประกอบการไตรมาส สี่ทับห้าเก้า ออกมาแทบจะเกือบหมดแล้วนะครับมาดูนะครับว่าภาพรวมนั้นเป็นอย่างไรและแนวโน้มในไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ แนวโน้มต่อไปของหุ้นกลุ่มนี้จะสดใสหรือไม่อะไรจะเป็นตัวแปรสำคัญรวมทั้งหุ้นเด่นๆในกลุ่มพลังงานจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยผมเชิญ Head of Retail Research จาก ซี ไอ เอ็ม บี คุณกิติชาญศิริสุขอาชาให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณกิติชาญสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับคุณกิติชาญมองนะครับผลประกอบการไตรมาสสี่ของหุ้นในกลุ่มพลังงานที่คลอดออกมาเกือบจะหมดแล้วเนี่ยถือว่าตามคาดหรือว่าเกินคาดครับ
ครับ โดยส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเรามาดูหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับ ในกลุ่มพลังงานเราจะเห็นได้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ กำไรที่ออกมาในไตรมาสสี่เนี่ย ก็ถือได้ว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นิดหน่อยนะครับ
ดีกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็ประเด็นที่ผลกำไรออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้มาจากในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ
อืม
ต้นทุนการผลิตนะฮะ อย่างที่เราเห็นในตัวของสำรวจและขุดเจาะปิโตรเลียม อย่างเช่นตัวปตท.สผ.
ครับ
นะครับ ที่กำไรมาดีกว่าคาดส่วนใหญ่ก็คือมาจากการลดต้นทุนการผลิตลงได้นะครับ
อืม
ในขณะที่ในกลุ่มพวกโรงกลั่นนะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่าค่าการกลั่นเนี่ยในไตรมาสที่สี่เนี่ยก็ถือได้ว่าออกมาค่อนข้างจะดีนะครับ
ครับ
ก็เลยส่งผลให้ในเรื่องของตัวผลประกอบการของกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยก็เลยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาด มีกำไรจากตัวสต็อกน้ำมันเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ก็ส่งผลให้ไตรมาสสี่ของกลุ่มโรงกลั่นก็เลยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ
ครับ
ในขณะที่ตัวปตท.เองนะฮะอย่างที่เราทราบอยู่แล้ว
อืม
ปตท.ก็เป็นบริษัทแม่นะครับก็มีทั้งโรงกลั่นขุดเจาะปิโตรเลียมแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ
ครับ
ก็ได้อานิสงส์นะครับจากการที่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าในด้านขุดเจาะเนี่ยต้นทุนลดลงนะครับ โรงกลั่นเนี่ยสต็อกน้ำมันเข้ามาช่วย ในขณะที่ปิโตรเคมีเนี่ยก็มีในเรื่องของตัวราคาปิโตรเคมีที่ปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
ส่งผลให้ในเรื่องของส่วนต่างราคาปิโตรเคมีเทียบกับราคาวัตถุดิบเนี่ย สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะครับก็เลยส่งผลให้ปิโตรดีด้วยดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อสามธุรกิจหลักในเครือปตทดีก็ทำให้ปตทเนี่ยมีผลประกอบการปกติเนี่ยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ด้วยนะครับ
ครับนะแม่ก็ดีด้วยนะ
ครับผม
ลูกดีแม่ก็ดีตามด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับ
คุณกิติชาญครับ ไหนๆเรายังคุยอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับผลประกอบการไตรมาสสี่นะครับ
ครับ ครับ
ของหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ย ขอกรณีศึกษาแบบเจาะลึกสักตัวสองตัวได้ไหมครับ
ได้ครับ
นะขอไปดูตัวของปตทสผจำกัดมหาชนซะหน่อย
ครับ
ผลประกอบการไตรมาสสี่ของปตทสผถือว่าดีกว่าคาดไหมครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเราไปนั่งดูแยกรายละเอียดนะครับเราจะเห็นได้ว่าผลประกอบการไตรมาสสี่ของสผเนี่ยนะครับต้องถือว่าดีกว่าที่คาดไว้นะครับ
อืม
แม้ว่าเขาจะรายงานผลขาดทุนสุทธิออกมานะครับในไตรมาสสี่เนี่ยแปดร้อยหกสิบสามล้านบาท
ครับ
นะครับก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วรายงานออกมาเนี่ยถ้าเทียบกับในด้านของกำไรสุทธิในไตรมาสก่อนหน้าถือว่าแย่ลงนะครับเพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยเขามีการรายงานกำไรสุทธิมา
อืม
ห้าพัน กว่าล้าน
ครับ
แต่ถ้าดูเทียบกับตลาดแล้วเนี่ยครับไตรมาสสี่เนี่ยตลาดคาดว่าสผจะขาดทุน
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
ครับ
ปรากฏว่าขาดทุนออกมาแค่แปดร้อยหกสิบสามล้านแต่ถ้าตัดรายการพิเศษออกเขามีรายจ่ายนะครับในเรื่องของการด้อยค่าของสินทรัพย์เกือบเกือบ ห้าพัน ล้านที่เขาบันทึกไปในไตรมาสสี่นะครับ
ครับ
ถ้าไม่รวมรายการนี้เนี่ยสผจะมีกำไรสุทธิที่เป็นกำไรปกตินะครับอยู่ที่ สี่พันกับห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
อื้อฮือ
นะครับก็ถือได้ว่าดีกว่าที่ตลาดคาดไว้พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่ากำไรของสผในไตรมาสนี้ไม่ค่อยแย่
ถ้ามองทั้งปี ห้าเก้า ของปตทสผเนี่ย ถือว่าดีไหมครับ
ครับ รวมๆปีห้าเก้าที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่ามีการฟื้นตัวของราคาน้ำมันก็จะทำให้ผลกำไรถ้าเราดูกำไรปกติเนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดไว้
อืม ครับ
นะครับแล้วถือว่าเราคิดว่าดีกว่าที่เราประเมินไว้ด้วยนะครับแล้วคิดว่าแนวโน้มยังน่าจะดีต่อเนื่องในปีหกสิบเนี่ยนะครับ
อืม อ่า สำหรับตัวปตทสผบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับผม
ตัวอย่างที่สองครับ ขอขยับไปดูตัวของ
ครับ
พี ที ที จี ซี พี ทีที
ครับ
Global Chemical จำกัดมหาชนต่อเลยครับ
จี ซี นี่ก็เป็นตัวที่ประกาศผลประกอบการในไตรมาสสี่เนี่ยต้องถือว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะพอสมควรเลย
ดีกว่ามากเลยนะฮะ
ดีกว่ามากเลยนะครับถ้าพูดงั้นเลยก็ได้นะครับ
อ่า สาเหตุเพราะ
เอ่อหลักๆเลยนะครับก็คือมันมีในเรื่องของตัว spread margin นะฮะก็คือส่วนต่างราคาปิโตรเทียบกับราคาของวัตถุดิบเขาเนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะนะครับ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นผลเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็มีส่วนมาช่วยทำให้ในเรื่องของตัว จี ซี ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ก็คือว่าราคาของตัวบิวตาไดอีนนะฮะบิวตาไดอีนก็พูดง่ายๆแล้วว่าเป็นราคาของตัวยางสังเคราะห์ละกัน
ครับ
นะครับก็มีการปรับตัวสูงขึ้นตามราคายางธรรมชาติ
อืม
ซึ่งเราเห็นแล้วว่ายางธรรมชาติในไตรมาสสี่พุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องมาถึงต้นปีที่มีน้ำท่วมภาคใต้นะครับ
ครับ
ก็ทำให้การกรีดยางอาจจะยากลำบากนิดนึง supply ยางก็ออกมาน้อยเพราะฉะนั้นก็ส่งผลให้ราคายางธรรมชาติพุ่งสูงขึ้นนะฮะจาก
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลขึ้นมาเป็น แปดสิบ กว่าบาทต่อกิโล
อืม
นะฮะราคาบิวตาไดอีนก็คือราคายางสังเคราะห์นะที่มาจากทางด้านของสายปิโตรเนี่ยนะครับก็เลยเพิ่มขึ้น
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเทียบกับไตรมาสสามก็เลยเป็นตัวหนุนทำให้ผลประกอบการของตัว
อืม
จี ซี ในไตรมาสที่สี่เนี่ยก็เลยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ
อืม
โดยผลประกอบการออกมาเนี่ย เก้า พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทในไตรมาสที่สี่เพิ่มขึ้น
ครับ อืม
หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
นะฮะเทียบกับไตรมาสสี่ของปีห้าแปด
เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยเหรอครับ
เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวครับครับ
ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับ พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
เอาละครับ นี่เป็นกรณีศึกษาสำคัญนะครับของ สอง บริษัทถ้าดูจากผลประกอบการไตรมาส
ครับ
สี่ ที่ประกาศออกมานะครับ
ครับ
เอาละครับ เหลียวหลังกันแล้วมาแลหน้ากันต่อดีไหมครับ
ครับ
อยากจะให้คุณกิติชาญช่วยคาดการณ์แนวโน้ม ผลประกอบการไตรมาส หนึ่งทับหกศูนย์ ของหุ้นในกลุ่มพลังงาน ว่าจะดีต่อเนื่องจากไตรมาส สี่ ปีที่แล้วไหมครับ
ครับก็เราค่อยๆแยกทีละราย business นะครับ
ครับ
ก็เราดูหนักปิโตรเลียมขั้นต้นก่อน
อืม
นะครับก็คือทางด้านของตัวปตท.สผ.
ครับ
นะครับเริ่มจากต้นน้ำเลยนะครับ
อ่า
เอ่อสผ.เองก็ต้องเรียนว่าในไตรมาสที่หนึ่งน่าจะดีขึ้นต่อเนื่องจากไตรมาสที่สี่เหตุผลก็คือมาจากในเรื่องของตัวราคาจำหน่ายปิโตรเลียมเองน่าจะค่อยๆทยอยปรับตัวสูงขึ้นนะครับตามราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวการ
ครับ
write off หรือการตั้งด้อยค่านะครับของตัวราคาน้ำมันที่มันแย่ลงไปนะครับก็คงจะไม่ได้เห็นละในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเทียบไตรมาสสี่เนี่ยผลประกอบการของสผ.น่าจะดีขึ้นนะครับ
อืม
บวกกับในแง่ของปริมาณการจำหน่ายปิโตรเลียมนะครับก็คือจำหน่ายพวกก๊าซเป็นหลักนะครับ
ครับ
ก็น่าจะดีขึ้นด้วยเพราะโดยปกติในไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่มีปริมาณการจำหน่ายน้อยอยู่แล้วนะครับว่าถือว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับมีความต้องการใช้ไฟฟ้าอาจจะค่อนข้างน้อยลงไปนิดนึงโรงไฟฟ้าหลายแห่งก็จะมีการหยุดซ่อมบำรุงเพราะฉะนั้น
ครับ อา
volume เนี่ยในไตรมาสสี่ก็จะน้อยกว่าไตรมาสหนึ่งโดยปกติเพราะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมแล้วของตัวต้นน้ำเนี่ยสผ.จะดีขึ้นจากไตรมาสสี่แน่นอน
ครับ
ในขณะที่เราตามมาดูเรื่องโรงกลั่นก่อนนะฮะในเรื่องของโรงกลั่นเนี่ยโรงกลั่นเองในไตรมาสที่หนึ่งนะครับค่าการกลั่นเองจะเห็นได้ว่าอาจจะแย่ลงไปบ้างเล็กน้อยจากไตรมาส
อา โรงกลั่นนี้ถือว่าเป็นกลางน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับโรงกลั่นปิโตรเคมีถือว่าเป็นกลางน้ำได้นะครับแต่ปิโตรก็จะมีถึงขนาดขั้นปลายน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม อาๆ อืมๆ ครับ
ในส่วนของโรงกลั่นเองคิดว่าค่าการกลั่นอาจจะชะลอตัวลงไปบ้าง
อืม
นะครับเพราะว่าเหตุผลหลักก็คือในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบเองซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของโรงกลั่นนะครับ
ครับ
มันปรับตัวสูงขึ้นมาพอสมควรนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันสำเร็จรูปเองยังปรับขึ้นตามได้ไม่มากนักก็ส่งผลให้ค่าการกลั่นเองในไตรมาสหนึ่งจะมีการชะลอตัวลงไปบ้างเล็กน้อย
อืม อืม
นะครับแล้วก็สต็อกน้ำมันเองเราจะเห็นได้ว่าการปรับขึ้นของราคาน้ำมันในไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่ได้รุนแรงหรือไม่ได้มากเท่ากับไตรมาสสี่เพราะฉะนั้นกำไรจากสต็อกน้ำมันในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยก็จะน้อยกว่าไตรมาสสี่
กำไรสต็อกน้ำมันไตรมาส หนึ่ง ก็จะน้อยกว่ากำไรจากไตรมาส สี่ ที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วโรงกลั่นเนี่ยในไตรมาสหนึ่งผลประกอบการอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างแต่ว่าถ้าเรามองทั้งปีแล้วผลประกอบการยังน่าจะดีอยู่
อืม อา
ในขณะที่ทางด้านของตัวปิโตรเคมีที่เมื่อกี้บอกว่าโดดเด่นมาก จีซีนะครับอย่างที่เรียนนะฮะว่าราคาของตัวบิวตาไดอีหรือยางสังเคราะห์เนี่ยนะครับในช่วงนี้ยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับตามราคาของตัวยางธรรมชาติที่เพิ่มสูงขึ้นคือพูดง่ายๆเป็นสินค้าทดแทนกันได้นะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นก็ส่งผลให้ในแง่ของตัว spread margin ในธุรกิจโอลิฟินนะฮะธุรกิจตัวยางสังเคราะห์
อืม
นะฮะแล้วก็ธุรกิจของอโรมาติกเองเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยปรับตัวดีขึ้นตามด้วย
ครับ
นะครับมันก็เลยส่งผลให้ จี ซี เองเนี่ยเราคิดว่าผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับก็น่าจะยังดีขึ้นต่อเนื่องจากไตรมาสที่สี่ด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยธุรกิจของทั้งโรงกลั่นปิโตรน่าจะดีทั้งคู่นะครับโรงกลั่นอาจจะย่อลงไปบ้างเล็กน้อยแต่ว่าดูทั้งปียังดีอยู่นะครับ
อ่า ครับ ครับ
ส่วนตัวปตท.เองที่เรียนนะครับว่าเป็นตัว holding ก็คือพูดง่ายๆเป็นบริษัทแม่
อืม
นะครับดังนั้นถ้าลูกในธุรกิจต้นน้ำดีกลางน้ำดีนะครับปลายน้ำดีตัวปตท.เองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คงจะต้องดีตามกันด้วยเพราะไตรมาสหนึ่งเนี่ยปตท.น่าจะมีกำไรที่ดีกว่าไตรมาสสี่แน่นอนนะครับ
ครับ เอาละครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญในการคุยกันในวันนี้นะครับ
ครับ
มาดูในช่วงของหุ้นเด่นนะครับ ที่น่าจับตามองในหุ้นกลุ่มพลังงานที่เรากำลังคุยกันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าจะถามว่าในมุมมองของคุณกิติชาญ
ครับ
จากทางด้านของ CIMB เนี่ยขอไม่เกินสอง
ครับ
ขอหุ้นเด่นในกลุ่มพลังงานประจำปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
มองยาวทั้งปีหุ้นเด่นในกลุ่มพลังงานประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอไม่เกินสองบริษัทครับ
ทาง CIMB เราให้ไว้สองบริษัทนะครับก็คือตัวปตท.ตัวแม่นะครับ
ครับ ครับ
กับบริษัทไทยออยล์ครับ
อันดับหนึ่ง ปตท.และอันดับที่สองก็คือตัวลูกคือไทยออยล์นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ มาดูทีละตัว งั้นผมขอแม่ก่อนแล้วกัน
ครับผมสำหรับตัวปตท.เองนะครับอย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าธุรกิจในปีนี้นะครับก็น่าจะมีผลกำไรที่ดีขึ้นสาเหตุหลักก็คือมาจากในเรื่องของตัวธุรกิจย่อยของเขานะครับที่เมื่อกี้เรียนไปนะครับว่าธุรกิจโรงกลั่นเองเนี่ยถ้ามองทั้งปีถือว่าใช้ได้นะครับในขณะที่ปิโตรเคมีเองปีนี้ถือว่ากำไรจะฟื้นตัวได้ดีพอสมควรเพราะเมื่อกี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงก็คือในด้านของตัว
อืม
พี ที จี ซี เองปีที่แล้วเนี่ยเขามีการหยุด shutdown โรงกลั่นไปหลายเดือนลงปิโตรเคมีก็มีปัญหามี shutdown มีซ่อมบำรุงบ้างนะฮะแล้วก็อีเทนแคคเกอร์เองต่างๆเนี่ยก็มีหลายอย่างที่มีปัญหากับ
อืม
จี ซี ทำให้ผลประกอบการอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับในปีที่ผ่านมาในช่วงเก้าเดือนแรกนะครับเพิ่งมาดีตอนไตรมาสสี่นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูฐานกำไรของ จี ซี ที่ต่ำในปีที่แล้วพอมาปีนี้เนี่ยกำไรจะเติบโตได้โดดเด่นเพราะว่าปริมาณการผลิตจำหน่ายของเขาเนี่ยก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติพูดง่ายๆเลยว่าอัตราการใช้กำลังผลิตเนี่ยจะกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วก็กำไรในเรื่องของ spread margin ทั้งธุรกิจโอลิฟินธุรกิจของอโรมาติกเองนะครับอย่างที่เมื่อกี้เรียนแล้วว่ามันดีขึ้นทั้งหมดเลยก็ส่งผลให้ธุรกิจปิโตรจะดีขึ้นตามด้วยนะครับเมื่อโรงกลั่นตัวขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมแล้วก็ปิโตรเคมีดีขึ้นทั้งสามธุรกิจเนี่ยก็มองว่ากำไรของตัวปตท.เองก็น่าจะดีขึ้นด้วยในปีนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายของปตท.ที่เป็นปัจจัยบวกก็คือว่าในช่วงไตรมาสสี่นะครับเขาจะมีการแยกธุรกิจออกมาจดทะเบียนนะครับในตลาดหลักทรัพย์คือพูดง่ายๆ
อืม
spin off ธุรกิจก็คือตัว พี ที ที โอ อาร์
ครับ
ดังนั้นเองก็เลยมองว่าด้วยประเด็นบวกทั้งหมดนะฮะแล้วก็ catalyst ในเรื่องของการเอาบริษัทลูกออกมาจดทะเบียนเนี่ย
ครับ
ก็น่าช่วยหนุนให้ราคาหุ้นปตท.ปีนี้ยังคงปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ
เอาละครับ และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจาก CIMB นะครับ
ครับ
ซื้อถือหรือขายหุ้นของปตท.จำกัดมหาชนครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อปตท.นะครับ
ครับผม
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
เราให้ไว้ที่สี่ร้อยสองบาทนะครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมจะอยู่ที่ สี่ร้อยสอง บาทนะครับ
ครับผม
สี่ร้อยสอง บาทนะครับ
ครับ
แล้วเก็บสะสมปตท.ได้ที่ระดับราคาเท่าไหร่ครับ
จริงๆก็ราคาตอนนี้ขึ้นมาพอสมควรนะครับถ้าถามว่าน่าจะซื้อในเลเวลไหนที่มันจะมีความปลอดภัยก็น่าจะต่ำกว่าสามร้อยเก้าสิบบาทลงไป
ครับ ต่ำกว่า สาม ร้อยเก้าสิบ บาทลงไป
ครับผม
ต่ำกว่า สามร้อยเก้าสิบ บาทลงไปทยอยเก็บได้นะครับ
ใช่ครับ
สำหรับปตท.จำกัดมหาชนห
ครับ
ุ้นเด่นในกลุ่มพลังงานตัวแรกนะครับ
ครับผม
ไปปิดท้ายกันที่ตัวสุดท้ายก็คือท็อปไทยออยล์จำกัดมหาชน
ครับ
ชอบไทยออยล์ตรงไหนครับคุณกิติชาญครับ
ก็จริงๆของตัวไทยออยล์เองนะฮะในแง่ของผลประกอบการเองในไตรมาสสี่ออกมาค่อนข้างจะดี ปีนี้ราคาน้ำมันน่าจะเป็นขาขึ้นกลับมา เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่าในธุรกิจโรงกลั่นเองนะครับเขาก็จะไม่มีการบันทึกในเรื่องของขาดทุนจากสต็อกน้ำมันแน่ๆ
ครับ
นะถ้าราคาน้ำมันเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ายิ่งขึ้นแรงก็มีโอกาสที่ได้กำไรเพิ่มสูงขึ้นนะจากสต็อกน้ำมัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือราคาน้ำมันขาขึ้นก็จะดีกับในแง่ของตัวผลประกอบการในแง่ที่ว่าไม่ต้องมีขาดทุนจากสต็อกน้ำมันนะครับแล้วก็อาจจะขายและได้ค่าการกลั่นที่ปรับตัวสูงขึ้นตามด้วย
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือในแง่ของตัวไทยออยล์นอกจากธุรกิจตัวโรงกลั่นแล้วเขายังมีธุรกิจปิโตรเคมีก็คือตัวไทยพาราไซลีนนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็คืออยู่ในธุรกิจอะโรเมติก
อืม
นะครับก็จะมาช่วยหนุนกำไรให้กับตัวไทยออยล์ด้วยนะครับ
ครับ
และโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าธุรกิจปิโตรเคมีดีเนี่ยมันจะดีกับผลประกอบการของโรงกลั่นเพราะว่า
อืม
ธุรกิจปิโตรเคมีจะเป็นธุรกิจที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนก็พูดง่ายๆเลยไม่ต้องเสียภาษีนิติบุคคลนะครับแปดบวกห้าคือแปดปีแล้วก็อีกห้าปีหลังเสียแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า
ในขณะที่ธุรกิจโรงกลั่นไม่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเพราะฉะนั้นธุรกิจโรงกลั่นต้องจ่ายภาษีเต็ม
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าธุรกิจปิโตรดีก็จะทำให้กำไรโดยรวมของตัวบริษัทแม่คือไทยออยล์เองเนี่ยจะดีตามไปด้วย
ครับ อืม
นะครับยังไม่นับธุรกิจไฟฟ้าที่เขามีอยู่เพื่อกระจายความเสี่ยงด้วย
ครับ น่าจะเป็นปีที่ดีของไทยออยล์นะครับ
ครับผม
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง ซี ไอ เอ็ม บี ซื้อถือหรือขายหุ้นของท็อปไทยออยล์ครับ
ซื้อครับ
ซื้อไทยออยล์นะครับ
ครับผม
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบสองบาทครับ
เก้าสิบสอง บาทเป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมนะครับ
ครับผม
เก้าสิบสอง บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บไทยออยล์ได้ที่ระดับราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับลงมาก็น่าสนใจซื้อครับ
ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าบาทลงมานะครับ
ครับผม
ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าบาทลงมาทยอยเก็บได้สำหรับไทยออยล์จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
นี่คือสองหุ้น top pick ในกลุ่มพลังงานในมุมมองของคุณกิติชาญจาก ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ
ครับผม
ได้แก่ปตท.จำกัดมหาชน
ครับ
ราคาเป้าหมายสี่ร้อยสองบาทนะครับ
ครับ
เก็บได้แถวๆต่ำกว่าสามร้อยเก้าสิบบาทลงมานะครับ
ครับผม
และไทยออยล์จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายเก้าสิบสองบาท
ครับ
ทยอยเก็บแถวแถวเจ็ดสิบห้าบาทลงมานะครับ
ครับ
แถวแถวเจ็ดสิบห้าบาทลงมาเก็บได้นะครับ
ใช่ครับครับ
สำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นในกลุ่มพลังงานมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายท่านผู้ลงทุนเชิญครับคุณกิติชาญครับ
ก็ในกลุ่มพลังงานนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะมีความผันผวนพอสมควรนะครับเราก็ต้องจับตาดูนะครับในปัจจัยหลักที่มีผลกับในแง่ของการขึ้นลงของราคาหุ้นในกลุ่มนะซึ่งโดยส่วนใหญ่เราก็จะดูที่ราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับ
ครับ
เราก็อาจจะต้องมาพิจารณาดูว่าในด้านของปัจจัยมหภาคเองนะครับว่ามีผลกระทบอะไรกับราคาน้ำมันบ้างเช่นเศรษฐกิจโดยทั่วโลกหรือเศรษฐกิจของอเมริกานโยบายของทางด้านของประธานาธิบดีใหม่ของอเมริกาว่าจะมีนโยบายยังไงที่จะมีผลกระทบกับราคาน้ำมันแล้วก็รวมถึงด้านของ
ครับ อืม
supply ก็ต้องมาติดตามดูในด้านของตัว โอเปก เองด้วยว่าที่เขามีการตกลงกันว่าจะลดกำลังการผลิตเนี่ยนะสามารถทำได้ตามที่ตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะครับประเด็นพวกนี้ก็เป็นประเด็นรวมๆที่จะต้องมานั่งติดตามดูเพื่อจะมาวิเคราะห์ผลกระทบว่าทิศทางราคาน้ำมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ ครับ ปีนี้คาดการณ์ราคาน้ำมันจะกว้างจะแคบแค่ไหนจะอยู่แถวระดับราคาไหนครับ
ครับของเราคาดไว้เนี่ยก็อยู่ในกรอบประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับคือขาลงเนี่ยผมคิดว่า
อืม
downside คงจำกัดไม่น่าลงไปต่ำกว่า
ครับ
สี่สิบห้า เหรียญ
อ่า
ขาขึ้นก็ upside ก็อาจจะเรียกว่าจำกัดเช่นเดียวกันก็คงไม่น่าจะเกิน
ครับ
หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรลถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันอยู่แถวๆประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรล
อยู่ประมาณนี้นะครับ
นะครับ ครับผม
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับ คุณกิติชาญครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณกิติชาญ ศิริสุขอาชา Head of Retail Research จากทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMB มาให้ภาพรวมของผลประกอบการไตรมาส สี่ และมาดูแนวโน้มของหุ้นในกลุ่มพลังงาน รวมทั้งมาฝากหุ้นเด็ดในกลุ่มนี้ เอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสด และแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco เติมน้ำมันทุกชนิดหรือแก๊ส แอล พี จี หนึ่ง ลิตร รับไปเลย หนึ่ง คะแนน สมัครฟรี เพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่สถานีบริการน้ำมัน Susco สาขาที่ร่วมรายการ และติดตามข่าวสาร Susco Smart Member ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ค Susco Fanpage หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมมเบอร์ ดอท ซัสโก้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับคุณผู้ฟังครับไทยเรนนาคาขอบคุณลูกค้าที่รัก จัดโปรแรงไทยเรนนาคาคนไทยจัดไป ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่น ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เริ่มต้นครับ Mitsubishi Mirage สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อวัน ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ จองและชำระง่ายๆ แค่คลิก ไทยเลนอาคา ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกสี่เจ็ด หนึ่งหกสี่เจ็ด และโปรโมชั่นไทยเลนอาคาคนไทยจัดไปจะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนอาคานะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุน เพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย โทร ศูนย์ สองหกเจ็ดสาม สามแปดแปดแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์สอง สองสี่แปด หกหกเก้าเก้า